มีให้สุ่มเล่น ข้าม skip แม่ง skip โอ้โห โคตรเกลือ เกลือแบบเกลือมาก เกลือจะไม่รู้ว่าจะเกลือขนาดไหนแล้วอะเกลือจนแบบเกลือมากๆหรือเป็นพวกผม skip ไม่น่าใช่มั้ง ถ้าเป็นผม skip มันคงให้เป็นอย่างนี้หรอกน่า ผมต้องการตักกาชาอีก3ใบ เพื่อเลื่อนขั้นอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะหาตัวกาชาใน3ใบภายในวันเดียวในตอนนี้ด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยในตอนนี้ เพิ่งผมจะหาจากไหนล่ะฮะ ตรงนี้เหรอ3ใบ อะไรอ่ะ ก็ลองไปตีดู โห ไม่ไหวชัวร์ มันน่าจะโหดมากๆ ให้กูตายเถอะ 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 กูบอกว่าให้กูตายเถอะ กูตายเถอะนะ ให้กูตายเถอะไอ้เวร ตายไง ทำไมไม่รีบๆฆ่ากู มันหนักใจนะฆ่ากูเลยรีบๆฆ่ากู อย่าบาอันติไป สามารถไม่ต้องอันติก็ได้ลุยอันติก็ได้จะตายแล้วอ้าว มา เอ็นมูลอันติไป กิตาโร่อันติมา คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ แต่มันเทพเกินไป มันเทพเกินไปที่เราจะสู้ได้ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมทุกคน มันเทพเกินไป ใช่ไหม อ้าวนี่ไงได้ละ รอบนี้ผมจะลองไม่ skip skip ปังโป่ง โคโม เกลือ แน่ๆ นั่นละนั่นไงกูว่าละ กูว่าละยังไงก็เกลือ โธ่ เฮ้ย ทำไมมันช่างเกลือได้ เกลือดีจังเลย ช่างเกลือได้ เกลือ เกลือสุดๆ ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า ราชาเกลือ